เมื่อเวลา 15.30 น.วันที่ 9 พฤษภาคม ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคซ์ จังหวัดขอนแก่น นายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงาน LAB Future & BIO Expo 2024 งานแสดงนวัตกรรมไบโอเทค เครื่องมือและห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ครั้งที่ 2 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9-10 พฤษภาคม ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคซ์ จังหวัดขอนแก่น ปักหมุดขอนแก่นเมืองนวัตกรรมไบโอเทคอีสาน ผลักดันเครื่องมือวิจัยพัฒนาการแพทย์ เกษตร อาหาร เติบโต 15% มูลค่า 30,000 ล้านบาท รับญี่ปุ่นลงทุน BCG คาดว่ามีจำนวนผู้ร่วมงานกว่า 2,500 คน จากทุกภาคส่วนธุรกิจอุตสาหกรรมและหน่วยงานราชการ มหาวิทยาลัยในภาคอีสาน